คอลัมน์เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวตอนที่128
ถาม อยู่บ้านติดกับโรงฆ่าหมู ได้ยินเขาทุบหัวหมูเป็นประจำ และเมื่อเดินไปตลาด บางครั้งก็เจอเขาทุบหัวปลาแล้วตกใจค่ะ ดิฉันควรคิดหรือพูดคำใดดีเพื่อให้จิตเป็นกุศล ในสถานการณ์ที่ชวนให้จิตตกแบบนั้น
ตอบ เดี๋ยวนี้หลายแห่งจะใช้วิธีช็อตไฟฟ้านะครับไม่ใช่ปราณีหมูแต่กลัวเนื้อหมูไม่อร่อยเพราะตอนโดนทุบเจ็บๆและเกิดความทรมานจะมีการหลั่งสารบางอย่างที่ไม่ดีออกมา สำหรับคุณซึ่งถูกชะตากำหนดให้ต้องไปรับฟังเสียงอัปมงคล ถ้าจะคิดให้จิตเป็นกุศลก็ขอให้อ้างเอาความจริงในใจคุณนั่นแหละเป็นตัวตั้ง เช่น เราไม่อยากฆ่าเราจะไม่เป็นผู้ฆ่าเพื่อไม่ต้องเป็นผู้ถูกฆ่าในภายหลัง หรือ เราอยู่นอกวงจรของการฆ่าฟันและจะไม่เข้าไปอยู่ในวงจรฆ่าฟัน หรือ เราเป็นสุขจากการไม่ต้องมีมือเปื้อนเลือดและอยากให้พวกเขาเป็นสุขอย่างเราบ้าง หรือ ขอให้พวกเธอรู้จักความสุขจากการไม่ฆ่าเถิด ถ้าจะพูดออกปากแบบกึ่งรำพันกึ่งอุทานก็อาจว่าการไม่ต้องฆ่าเป็นสุขยิ่ง ซึ่งถ้าพูดแล้วนึกถึงภาวะการไม่เป็นผู้ฆ่าของคุณเองกับทั้งพบว่าหายสะดุ้งกลัวมีความสุขมีความปลอดภัยไม่ปรารถนาความเบียดเบียนอันนั้นก็เท่ากับได้แผ่เมตตาแบบอ่อนๆด้วยวิธีพูดออกปากแล้วครับ